ช่วงในพรรษาสิบ่มีอยู่ในประมาณเดือน
อืม
เดือนนี่แหละสิบ่มีงาน
ครับอยู่ดีบ่
แม่นเดือนเดือน
อืม
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเขาสิเขาสิบ่มีการตายมีการบ่มีการทำบุญนะนะ
มันก็บ่แน่นอนบางทีมันก็อาจสิมีบางทีก็อาจสิบ่มีก็ได้เนาะ
แต่แม่น แม่นมันก็
เพราะว่า
มันก็เป็นบางบางเดือนบางเดือนนี่ก็โอ้
เอ่อแม่น การจิตนิมนต์นั้นต้องมีการจำเป็นมีการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันจังมีจิตจิตเอ่อจังมีจิตนิมนต์เนาะ
แม่ แม่ แม่นเขาก็
อ่า มันก็ต้องมีการเป็นการตายหรือว่าขึ้นบ้านใหม่เงินขึ้นเรือนเก่าก็ไป
แม่น
มีสวดนั่นสวดนี่ แต่ว่าอยู่ไปบิณฑบาตไปก็
แม่นบิณฑบาตก็
ก็หน่อยว่าในเมืองมันบ่คือบ้านนอกมันได้บางทีก็มีปัจจัยใส่ซองไปนำเรื่อยบางทีก็มีงานบัดงานแต่งงานนั่นงานนี่อยู่ดอก
แม่นมี บ่นั่นขาดอยู่แล้วในเมือง
ครับ พอได้ใส่ได้สอยอยู่ดอกก็หน่อยว่า
งานนี่ก็
ยังเรียนต่ออยู่บ่ก็ได้
บ่
เซาเรียนบ่บ่ได้เรียนบ่
เซาเรียนเซาเรียนแหล้ว
ครับนึกว่ามันเรียน
ถ้าแล้วคันเก็บเงินได้จะต่อเอก
อ๋อมจร
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์พู้นนะ
อืม
วิทยาเขตอุบล นี่ ซุนี่บ่เคยเข้าจักเทื่อ <laughs> มีแต่ผ่านมาอยู่ใน สองสามสองสามปีก็ ช่วงก่อนโควิดอะนะ
ครับ
บรรยากาศเนี่ยถ่ายบรรยากาศไว้ให้เขาเบิ่ง
เขาเรียนอ่ามหาปริญญาหนึ่งมหาปริญญาสองนี่มันมาอ่ามัน
บ่ได้เสียเงินพวกนี้
อ่า มมมจรนี่มันมันเกี่ยวกันอยู่บ่คือคนละอย่างคนละฝ่าย
บ่ละ อันนั้นเป็นภัยของ เรียนธรรมอะนะ
ฝ่ายโลกฝ่ายธรรมแม่นบ่
เรียนธรรมนั่นคือประโยค จบอันนักธรรมตรีโทเอกก็ต้องใครอยากไปเรียนต่อก็คือไปเรียนนี่แหละ
เออ
ไปเรียนนักธรรม
เรียนนักธรรมตรีธรรมโทธรรมเอกแล้ว
เออแล้วก็ไปไปต่อ
เขา บาลีบ่
แม่นนักธรรม ปริญญาธรรมหนึ่งประโยคสองประโยคประโยคสามมันก็จะเอิ้นมหา
เออ
ประโยคสาม
เอาบ่แม่นเพิ่น
ใช่
สอบอ่าประโยคหนึ่งก็เลื่อนเป็นประโยคสามเลยบ่
บ่แล้ว
บ่
สอบไปแต่ละประโยคนะ
บ่
แล้วก็บ่ใจอาลีก็ได้ฮอดสามหมดแล้วลางคนก็ได้ได้เป็นมหานี่คือ
ครับ
ม.อุบล ตึกอันนี้ก็ได้ขึ้นไว้สองสามเทื่ออาจารย์ที่ปรึกษา <laughs> ตึกเนี่ยตึกทางเหนือเนี่ย
อืม
คณะมนุษยศาสตร์ตัวเนี้ย อาจารย์ที่ปรึกษามัน
มหา
ไป
มะ
ไปสอนมจรนะก็ได้มามาเซ็นหนังสืออยู่พี่เลย
โอ้
ลืมชื่อไปแล้วละ <laughs> บ่ได้เห็นหน้าก็ลืมชื่อกันเบิดนะ
ครับ
อยากคุ
หาสันตีสันโทสันเอกเนาะ
แม่น ก็
แม่นบ่
แม่น
นักกำเบียกเขาบ่ให้เทียบบ่
ก็ก็สิเทียบมสามนั่นแหละ
นักกำเบียกนี่ว่าติเทียบได้มสามเนาะ
แม่นถ้าเทียบ อ่าถ้าเทียบมาทั้งนั้น
เออ นักกำเบียกเทียบมสาม
แต่ว่าเขาก็อยากกันให้ประโยคเก้าเป็นด็อกเตอร์มันนะ
ครับอ๋อ
<laughs> บ้านเมือง
เดี๋ยวประโยคเก่าเป็นล็อกล็อกเตอร์เนาะ
บ้านเมืองอุบล ตัวนี้ทางไปสนามบินตัวนี้
ครับ โอ้โห
ก็นั่งรถสายทางรถสายสิบสายสิบเอ็ดนะ <laughs> คือ
ว้ายจะจำได้ล่ะสิมาง่าย
ตัวมือนี่หา นั่นยากแล้ว
บ่ทันเพศเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้ไปสันเพศนี่
แม่น
พอดีได้ไปฮอดเพศ
พอดีพอดีสิบเอ็ดโมง ไอ้ก็นั่งคุยกันจังหน่อยมันก็เพิ่นแต่งแล้วแหละพ่อ <laughs> บอกว่าโทรบอกเพิ่นแล้วจังออกมานะ
เออ อ๋ออ๋อ
เออกำลังสิออกไปเด้อว่าเป็นยางรอเบิ่งยางลัดรถก่อนว่าอยู่หน้าวัดอ่ะ
ได้
หน้าวัดก็มีหลายทางว่าจะ
ครับ
เดามาได้นี่ที่แรกว่าสิไปออกทางกัน หนองบัวก็เลย ไปทาง <laughs> ก็เริ่มไปทางกันเหนือเพราะว่ากุฏิอยู่ทางเหนืออยู่แล้วนะ
ครับ
กุฏิทางเหนือก็เลยออกไปทางเหนือ พังแดงหมดตัวนั้นถนนผาแดงหรือพังแดงนะ
ผาแดง
เข้าไปทางใน เดี๋ยวขามาว่าสิแวะวัด ป่าใหญ่จะเข้า
ครับ
สันเข้าแล้วก็สิ ที่ก็ให้โยมพ่อเพิ่นมาส่งหรือวัด ก่อนมาพักกันมานอนหลินวัดป่าใหญ่ก็ เดินบิณฑบาตนั่นอยู่
ครับ
ซอยบ้านเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ซอย
ไปไปเส้นวัดพ้นแพนเพิ่นบ่
กราบลง
หรือเส้นหน้าโรงพยาบาล
มัน ส่วนใหญ่โรงพยาบาลมันก็หยุดมันเลี้ยวมาทาง เหนือนะ ทิศ เที่ยวนี่แหละแถวศรีประดูแหละเดี๋ยวเห็นนั่นป้ายโตโยต้าแม่นแล้วแหละ
ครับครับ
ป้ายโตโยต้ามันมีป้ายโตโย ป้ายโตโยต้าทั้งหน้าหรือทั้งเลี้ยวไปอีกที่มันจังสิแม่น
ครับ
เลี้ยวไปอีกซอยมันละ
ครับ
เลี้ยวไปอีกซอยยวนสเต็กนะเนี่ย ร้านอาหาร โอ้ ตลาดวัดสารพันนึก คนอยู่ในเมืองกันหลายนะครับข่าวซอยนี่สินั่นเลยเนี่ยซอยขางไปเลย
ช่วยดีบ่
เนี่ยก็ไปนี่ก็ได้ไปนี่ไปหน้าวัดวัดวัดพยาบาลแล้วก็เลยไปไปซอยไฟแดงอีกพุ่นนะแล้วก็เลี้ยว
ไปดีเนาะเนาะ
เลี้ยวมาซ้ายมือ
เส้นนี้มันเส้นซอยอ่าเส้นถนนสรรพสิทธิ์
แมน
ตรงหน้าวัดศรีประดู
แมนแมน วัดป่าใหญ่เห็น
ครับนี่วัดไปใหญ่
ยอดเจดีย์ยอดวิหารอยู่ตัวนี้คือโรงพยาบาล
ครับตรงไปเป็นวัดประดู
สรรพสิทธิ์
ครับ
ที่ประสงค์ โรงพยาบาลใน ตัวเมืองเลย บิณฑบาตคันออกอันเศร้านะบ่บ่ค่อยมีคนใส่คันสวยๆมาแล้วเต็มอาญาอยู่นี่ <laughs> บิณฑบาตอะนะ
นี่นี่ที่
แม่น มันนอนพักอยู่วัดป่าใหญ่ป่าใหญ่นะ ออกบิณฑบาตสายเนี่ยศิลปินเดียวแล้วบิณฑบาตในเมือง
เออ ในก็ได้ในเมืองคนหลายอยู่แล้ว
แม่น พุ่นละแม่นตรงไปอีกซะก่อน
ตรงไปบอกกันหน่อยเดียว เลย
ซซอยนี้ยังบ่แม่น
ครับ
พุ่นละซอยไฟแดงพุ่นน่ะแล้วก็เลี้ยว
ซอยไฟแดงบ่
แม่นเลี้ยวไปเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวเลี้ยวขึ้นบ่
แม่น
โอเค
เลี้ยวซ้าย
แม่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวเนาะ
แม่นแม่น นั่นแหละอยู่ห้อมนะอันสุขภาพนวดน่ะนะโตโยต้านะ หอนอันนั้นแหละหอนสร้างไทยนั่นแหละ จอดมันมีซอยเข้าไปนะ นะ
ทางไหนทางขวานี่บ่
นั่นละบอกกันอันแม่นขวาพุ่นมันมีนวดสุขภาพนะ ซอยเล็กๆเข้าไปฮะ
อยู่หันบ่
แม่น
เขาซอยนี่บ่
แม่นแม่น เอ่อช้างไทยพุ่นนะร้านร้านนวดช้างไทย พุ่นละบ้านหลังพุ่นละเพิ่นมีรถจอดอยู่นะเนี่ยเพิ่นยืนอยู่นะ
ครับ
เพิ่นว่าติดเพิ่นติดโควิดนะเพิ่นคือยังเนาะ <laughs> ติดโควิดอ้าวถึงแล้วบ้านโยมแม่อุดมศรีโพเขียว อ๋อตอนนี้รถ แท็กซี่ก็มาถึง ส่งถึงบ้านโยมแม่อุดมศรีในรถ ทข ห้าสี่เจ็ดอุบลราชธานีแท็กซี่ บริษัทบริษัทดีอุบลจำกัดโรงเรียนแท็กซี่ เอาที่ไหนที่ไหน ข้างบนเหรอ ตอนรีวิวรีวิวรีวิวเอาเว้าโยมแม่เลยเนาะ <laughs> รีวิวรีวิวบ้านนะอยู่นี่ รีวิวบ้าน โอ้เย็นเนาะอยู่นี่เนาะมื้อนี้อากาศเย็นเย็นกว่าอยู่
พิทยาเนี่ยเขาหน่อย
อืออันนี้ต้นต้นยังอะไรเนี่ยถอนฟังสั้น
โดย
อืม
พิทยา
นี่บัตร โอ้นี่วะที่พักสร้างไทย มีห้องพัก
อันนี้กัญชา
อืม โอ้อันกันซา เมื่อเช้านี้สั่นไปสองขวดเลยกันซาผสมน้ำองุ่นอันยังเพื่อนผสมเขาประเทศผสมเลยนะ บ้านร่มรื่นดีมากเลย พอดีสิบเอ็ดโมงนะ
สิบเอ็ดโมงสินิมนต์ฉัน
อืม อ่าเออโอ้บ้านสวย โอเคโอเค
นั่งข้างนอกพักก่อนก็ได้ได้อหรือสิเขามาข้างในกับฉัน
เออ โอ้คือสิเอานั่นแหละจักหน่อยก็ได้จักสิบสิบนาทีพุ่นละจังนั้นเออ
อ่านั่งนิมนต์นั่งก่อนเบิงเบิงนั่นเบิงนี่
อ่า อืม สวยเลย โอ้ บ้านเพิ่นร่มรื่นดีอยู่ในใจกลางเมืองอุบล
โยมพอ